สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่สามมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปรารถนาบัวภา สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอธิการมณีวานสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐิชามณีวันค่ะ สวัสดีค่ะดิฉัน
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิโชคคำใจครับ พวกเรามาในหัวข้อ การเปรียบเทียบวัสดุในอดีตและปัจจุบันครับ พวกเราขอเสนอในรูปแบบไม้กวาดดอกหญ้าครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ต่อไปเชิญชมวิธีทำไม้กวาดดอกหญ้าได้แล้วครับ ตามวิธีขั้นตอนเฮ็ดตอนแรกเฮ็ดจั่งใดแหน่
ตอนแรกมันก็มันก็ออกจากลำมันแล้ว ที่แรกมันก็แกะออกจากลำมันก่อน
อันตาอันนี้เอามาจากไสตาเนี่ย
เขามาส่ง
เขามาส่ง อันนี้บ่ได้เอามาเฮ็ดเองแม่นบ่ตา
บ่มีแต่ตาผ้าของเพิ่นเอง
บ่ อืม
มันหายากบ่ตา
ยากอยู่เด้แถวห้อง
อืม
มีมีของตาผ้านี่มีอยู่
มันคือจั่งข้าว
อ๋อจ้ะ
รวงข้าว
คล้ายๆงวงเขา
มันก่อมันอยู่ก่อคล้ายๆกันกับก่อแข็งพวกก่อ
อืม
อ้อย
อืม
ทำไม่ยากหรอกนะคะ นิดเดียว นี่นะคะ สมัยก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่สมัยนี้มันจะพัฒนาเป็นแบบนั้นนะคะ ขั้นละเท่าไหร่ก็ตา นี่ค่ะมันเห็นแล้วแหละเป็นขั้นแบบนั้น
ขนาดเจ็ดสิบห้าแปด
นี่นะคะ
ลุกบ่ได้
คือ นี่ตาทำเสร็จแล้วนะคะ
นี่เป็นเป็น
กี่คันน่ะนะ
ยี่สิบสอง
หนึ่ง ยี่สิบสองคันนะคะ ตาทำคนเดียวใช่ไหม
เขาเรียกคำวิธีขั้นตอนแรกก็จะเอาริบบิ้นรัดของมาตัดให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ยัดเข้าที่รูของด้ามไม้กวาด แล้วก็มัดให้ได้ วงกลมหนึ่ง อันนี้ใส่ประมาณจักกำ
สิบ สิบสี่ ประมาณสิบสี่มอน
สิบสี่ เพิ่นว่ามอนบ่ตา
เอิ้นมอน
ประมาณสิบสี่มอน วิธีการทำเอามอนแรกยัดเข้าไปก่อนแล้วก็แบ่ง
เอาอันพวกอันของกับ
แล้วก็แบ่งครึ่งนะจ๊ะ
หมวดด้วยสิ อัน ภาพสาธิตอันนี้ไหม เวลาโดนอยู่บ่ตา
อันผู้แต่งก็ประมาณจัก
ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมง
บ่ถึงชั่วโมงอยู่ว่าง
โอ้
สี่สิบนาที
เร็วมาก ขอบคุณคุณตานะครับ
โชคดี
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไม้กวาดดอกหญ้า เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันขอบคุณครับ
เราจะสาธิตไม้กวาดในอดีตนะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ สมัยก่อนเขาจะใช้แบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับปัจจุบันนั่นแหละค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามารู้จักข้อดีข้อเสียของไม้กวาดดอกหญ้าในอดีต หนึ่ง พกพาง่าย สอง มีวิธีทำง่าย สาม เก็บรักษาง่าย ข้อเสียไม่ค่อยทนทาน ขอบคุณค่ะ
เราจะสาธิตวิธีใช้ไม้กวาดปัจจุบันนะคะ
สวัสดีค่ะ ข้อดีของไม้กวาดดอกหญ้าคือ ใช้ในการปัดกวาด ปัดหยากไย่ หรือใช้ในการทำความสะอาดครัวเรือน คนในชุมชนผลิตใช้เองและจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว ขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ก่อน
สมัยแต่ก่อนจะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ปัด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 
นี่ล่ะลำมัน
แล้วสมัยนี้ก็เลยเอามาต่อกัน แล้วก็จะได้เป็นอันใหญ่ ๆ แล้วก็กวดกวดกวดนะคะ
แกต้องทำให้มันเสร็จนะบีม fighting
ว้ายฉันทำไม่เป็น
โอ้ยฝ่าไอ้สับหนังเนี่ย
พอดีล่ะฮู้จักหมองซื้อแล้ว เดี๋ยวสิมาซื้อ
ติดต่อได้ทาง
ที่ตาหนิงนะคะ มาซื้อหนิง
คู่ยุก็ได้นะคะ
คู่ยูนะคะ
เขาก็ขึ้นเฟซนะ
ตัวนี้เขา
เบส
แม่นถ้าขึ้นเฟซนะ
เขาจะขึ้นเฟซไว้ตรงนี้นะจ๊ะ
ตัวนี้เขาสั่งแล้วนี่
ติ้ง
มารีวิวสินค้าให้ตานะคะ นี่
วายวายครูใส่สิทธิ์สโลงชัดเวิร์ดแล้ว
แล้วก็ไปเคาะออก
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไม้กวาดทางดอกหญ้านะครับโอ้ยนั่น
มือมือมือ
กวาดทางดอกหญ้านะครับโอ้นั่น